ปีนี้จะเป็นปีของคำว่าหายนะสำหรับพวกที่ โกงบ้านกินเมืองและทรยศต่อคำสาบานปฏิญาณตนครับพ่อแม่พี่น้องครับ ก็ตั้งแต่เกิดมายังไม่เคยเจอเลย ใช่ไหม ปีนี้เดี๋ยวก็ตำรวจ เดี๋ยวก็สส เดี๋ยวก็ที่ดินสปก.หรือว่าโอ้เยอะแยะเลยเนาะ ปีนี้เนี่ยมองมองแล้วจะต้องเอาพวกเจ้าหน้าที่นี่เข้าคุกเนี่ยสงสัยจะเป็นพันเป็นหมื่นนะครับพ่อแม่พี่น้อง นี่แหละคือเรื่องของคำว่ากรรมครับพ่อแม่พี่น้องครับ ใครทำกรรมอะไรไว้ มันจะหนีไปไหนได้นะครับเวรกรรมมันติดจรวดนาวิถีไม่ต้องรอชาติหน้าชาตินี้แหละครับพี่น้องครับ เห็นไหมเล่านะครับ ตอนนี้ เป็นไงครับ ก็พยายามที่จะเคลียร์กัน มันมีที่ไหนครับทำความผิดและจะมาเคลียร์ให้ลงตัวเพื่อที่จะกลับมารับตำแหน่งกันใหม่ครับพี่น้องครับ ตายแล้วอย่างนี้ประเทศชาติ รุ่นลูกรุ่นหลานต่อไปมันจะอยู่กันยังไงครับพ่อแม่พี่น้อง ใช่ไหมครับ ข้าวยากหมากแพงผมไปที่ไหนโอ้โหมีแต่แม่ค้าบ่น หนีไปเที่ยว หนีไปเที่ยวนครมา ไปไหว้หลวงปู่ทวดกลางทะเลที่ขนอมนะครับ นะฮะขากลับก็แวะ ที่ตลาดหัวหินนะแล้วก็ไปที่ร้านขายมะม่วงน้ำปลาหวานหลายๆรสนี่ <laughs> โอ้ขอเสียงตบมือให้กับกระทะหน่อย แม่ กลายเป็นไอดอลกระทะไปแล้ว ดังๆหน่อยนะ กับเตาอีกอ่ะ แล้วผมก็ยังคิดอยู่ว่ามันนอนนั่งคิดอยู่เมื่อสักครู่นี้ว่ากระทะที่ซื้อมาเราก็ว่าเราเลือกเบอร์ใหญ่แล้วนะ แต่สงสัยมันจะไม่พอใจไอ้พวกที่ทำความชั่วกับประเทศครับพ่อแม่พี่น้องครับ มันต้องรวมกันหลายๆใบนะมันเนี่ย นี่ขนาดยังไม่ได้เผาจริงเลยนะเนี่ย ฮะ ไอ้ที่มันทำความชั่วทั้งหลายแหละมันเริ่มทยอยเกิดขึ้นมาให้เห็นเรื่อยๆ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 ใช่ไหมครับพ่อแม่พี่น้องครับ อยู่ดีๆเขาก็ไปยอมความกันเฉยเลยถอนแจ้งความ เออ มันก็แปลกเนาะ นะครับแต่อย่างน้อยนะครับพ่อแม่พี่น้องสิ่งที่เราต่อสู้มามันก็ทำให้เรารู้ว่า ทักษิณมันกลับมาเที่ยวนี้มันก็ดีไปอย่างเหมือนกันเนาะ ดีตรงที่ว่าเขารวมคนชั่วๆมารวมและจะให้ลงกระทะทองแดงพร้อมๆกันครับพ่อแม่พี่น้องครับ นี่คือความดีของเขา เขาไม่ยอมไปลงคนเดียวไง ใช่ไหม เออ เมื่อคราวที่แล้วใครเคยร่วมกระบวนกับกูไว้เที่ยวนี้พวกมึงจะต้องไปลงกระทะกับกูเว้ย มึงเตรียมตัวกันได้แล้ว มันไม่ไหวแล้วครับพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรัก ของก็ราคาขึ้น มองมองแล้วมันจะได้นะเนี่ยหนึ่งหมื่นเนี่ย ฮะ ผมเคยพูดไว้ว่าถ้ามันมีแววว่าจะได้หนึ่งหมื่นบาทมันจะขึ้นราคาของรอหนึ่งหมื่นบาทครับพ่อแม่พี่น้องครับ นี่แหละคือสิ่งที่น่ากลัวที่สุดสำหรับพวกนักการเมือง ที่สมคบกับพวกนายทุนใหญ่ๆ พ่อแม่พี่น้องว่าจริงไหมครับ จริงไหมครับ นี่แหละครับ การเป็นนักการเมืองเนี่ยผมจะบอกให้ พวกนักการเมืองทั้งหลายครับ คุณจะต้องเสียสละ เสียสละทุกอย่างเพื่อมาพัฒนาประเทศให้พ่อแม่พี่น้องบนผืนแผ่นดินไทยนั้นอยู่อย่างร่มเย็นเป็นสุขอยู่อย่างมีกินมีใช้ใช่ไหมครับพ่อแม่พี่น้อง แต่นี่มึงมาเพื่อที่จะโกงกันอย่างเดียวเลยมันก็ไม่ไหวเลยเฮ้ย อะไรก็จะเอาไปหมด โกงทุกอย่างโกงแม้กระทั่งความยุติธรรม คุกมึงก็ไม่ติด หนำซ้ำยังแอบไปบ้านผมอีก <laughs> ไอเราก็ตกข่าว ห่างกันอยู่แค่ห้ากิโล เขาออกจากศาลเผลอแป๊บเดียวไปมีลูกบุญธรรมอยู่แถวพนัสนิคมซะแล้ว <laughs> เออ แล้วจะเอายังไงกันดีล่ะครับพี่น้อง ก็ต้องสู้กันต่อไปเนาะ เรามีบุญ นะครับพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักครับ พวกเราทุกคนนั้นมีบุญมากๆนะครับที่เราได้มาเจอกันและเราได้มาต่อสู้นะครับเรามาที่นี่เรามาทำอะไรครับเรามาทำบุญใช้หนี้แผ่นดินและมาทำบุญใช่ไหมครับ นี่แหละคือบุญอันยิ่งใหญ่ที่สุดสำหรับชีวิตคนไทย นะครับเราเป็นตัวแทนของพ่อแม่พี่น้องประชาชนทั้งประเทศนะครับผมเชื่อมั่นว่าเร็วๆนี้ นะครับ มันไม่มีแล้วครับคนชั่วคนเลวมันจะครองสังคมไทยได้ นะครับทุกวันนี้เป็นไงครับก็ค่อยๆป่าไปเรื่อยมันค่อยๆโผล่มาเรื่อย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 ใช่ไหมครับคนดีมันต้องมีซุกอยู่ในสังคมนี้เยอะแยะมากมายครับพ่อแม่พี่น้อง มันไม่มีหรอกครับทำความชั่วความเลวและจะได้ดีใช่ไหมครับต้องทำดีเท่านั้นถึงจะได้ดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ และเรื่องข้าวมันไปถึงไหนแล้วเนี่ย เงียบกริบ พอแม่ ภูมิธรรม เป็นไง ข้าวสิบปีเราอย่าไปเงียบมัน เราเงียบไม่ได้ครับพ่อแม่พี่น้อง ผมเชื่อว่า คนพวกนี้มันจะต้องตั้งใจทำกันเป็นขบวนการ เป็นขบวนการยังไงครับทำยังไงก็ได้ให้ประเทศชาติประเทศไทยนั้นอยู่ในภาพลบทั้งหมด พ่อแม่มีลางสังหรณ์แบบผมไหมครับ ทำยังไงก็ได้ให้ประเทศไทยนั้นอยู่ในภาพที่ติดลบนะครับไล่มาเลยครับเกิดมา ห้าสิบสามปีห้าสิบสี่ปีแล้วมีปีนี้แหละครับผม แล้วก็มีรัฐบาลชุดนี้แหละครับที่มันทำให้ประเทศชาตินั้นเสื่อมลงเสื่อมลงครับพ่อแม่พี่น้อง ตั้งแต่สถาบันลงมานะครับ ซึ่งสถาบันหลักนั้นก็คือสถาบันพระมหากษัตริย์ที่เราต้องเคารพมาโดยตลอดใช่ไหมครับพ่อแม่พี่น้อง เราต้องปกป้องชาติศาสนาและสถาบันพระมหากษัตริย์ยิ่งชีพของคนไทยทั้งหมดใช่ไหมครับ แต่นี่อะไรครับ มันปล่อยให้เลยเถิดนะครับหมิ่นเบื้องสูงกันมาเรื่อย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  จนมาทำให้เศรษฐกิจประเทศไทยนั้นย่อยยับลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับแล้วก็มาทำลายขบวนยุติธรรมของประเทศไทยลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ ฮะ ใช่ครับพ่อแม่พี่น้อง และนี่แหละครับ มันทำให้ประเทศเรานั้น ต่ำลงต่ำลงต่ำลงนะครับแต่ประเทศเพื่อนบ้านของเราไปไงครับสูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้นนี่แหละคือแผนชั่วร้ายของพวกมันครับพี่น้องครับ แล้วมันก็มีคนไทยพวกนายทุนต่างๆนะครับที่มีเงินมหาศาล ก็ไปเช่าที่เก้าสิบเก้าปีในประเทศเพื่อนบ้านเราเยอะแยะมากมายแล้วก็ไปเช่านานแล้วด้วย นะครับเขาไปปลูกผักปลูกอะไรนี่เยอะแยะกระหล่ำนี่หัวขนาดนี้นะครับที่ประเทศเพื่อนบ้านเรานะครับข้าวปลาอาหารนี่เขาปลูกกันเป็นล่ำเป็นสันนะครับ แล้วต่อไปถ้าเกิดข้าวของเราเป็นแบบนี้ จะมีต่างชาติมาซื้อข้าวเมืองไทยครับพ่อแม่พี่น้อง อันนี้ชาวนาครับจงคิดและตรึกตรองให้ดีว่าใครกำลังจะทำร้ายพี่น้องชาวนาไทย ผมถามว่าถ้าเกิดต่างชาติไม่สั่งข้าวเมืองไทยเขาไปสั่งเวียดนามไปสั่งเพื่อนบ้านเรา แล้วเราจะเอาข้าวไปขายให้ใคร แล้วทุกวันนี้ที่ประมูลมาเป็นไง มีเงินสองล้านมึงประมูลข้าวได้ตั้งสองร้อยกว่าล้านนะฮะ <laughs> เป็นไงครับทุกวันนี้ภูมิธรรมเงียบกริบ มันเป็นไปได้ยังไง ประมูลข้าวสองร้อยกว่าล้าน แต่คนที่มาประมูลมีเงินอยู่สองล้าน ใช่ไหม ผมคงไม่ตกข่าวคงไม่คลาดเคลื่อนใช่ไหม เออแล้วก่อนที่เขาจะให้เข้ามาประมูลนี่เขาไม่ได้ตรวจสอบรายละเอียดในการประมูลเลยเหรอ แสดงว่ารัฐบาลชุดนี้ไม่ได้เรื่องเลยครับพ่อแม่พี่น้อง ผมจะบอกให้รัฐบาล ประเทศไทยในณขณะนี้ พวกคุณทั้งหลาย แค่เป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านยังเป็นไม่ได้เลย ก็มันบริหารแบบนี้ ประเทศไทยมันก็มีแต่ทรุดลงทรุดลงทรุดลงใช่ไหมครับพ่อแม่พี่น้อง เออมึงให้กองทัพธรรมไปบริหารซะยังจะดีกว่า มึงให้สิงห์ดำ <laughs> พี่สิงห์ดำกูไปเป็นรัฐมนตรีก็ได้ ฮะ หรือให้คุณตั้มพี่นัสเซอร์ทนายมิ้นไปอยู่ <laughs> ฮะ เออ เตือนไว้ก่อนนะรัฐบาล ตอนนี้พืชพันธุ์ธัญญาหารผักก็เจริญเติบโตแล้ว พื้นที่ตรงนี้ก็จะเต็มแล้ว มองมองแล้วอีกไม่นานนี้สงสัยจะได้ไปหว่านข้าวในทำเนียบอีกแล้วครับพ่อแม่พี่น้อง หลังคาก็ขึ้นแล้วเนี่ยโครงเหล็กเนี่ย กะว่าจะอยู่ถึงปีหน้าเลย ใช่ไหมครับ กี่ปีก็อยู่ได้ใช่ไหมข้าวเราก็หว่านเอง ผักเราก็ปลูกเอง ทุกอย่างเราทำเอง เราก็อยู่ได้แบบสบายสบายใช่ไหมครับพ่อแม่พี่น้อง และยิ่งอยู่ไล่คนชั่วเนี่ยโอ้โหกำลังใจนี่มันฮึกเหิมครับพ่อแม่พี่น้องครับ ขนาดผมขาดการบ้านไปสองอาทิตย์ยังโอ้โหยังคิดถึงแล้วคิดถึงอีกเลย <laughs> คิดถึงและคิดถึงป่าลบไม่เล่า นะครับ พ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักครับ ที่อยู่ทางบ้านนะครับ ที่รับฟังเราอยู่ทุกช่องทางนะครับก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กระจายกันออกไปนะครับว่าขณะนี้พี่น้องผู้เสียสละนะครับที่ได้มาอยู่ณสถานที่แห่งนี้ที่หน้าทำเนียบรัฐบาลแห่งนี้เรายังต่อสู้กันเหมือนเดิมนะครับเราไม่ได้ถดถอยไปไหนเราไม่ได้หายไปไหนใช่ไหมครับพ่อแม่พี่น้องครับ เพราะพวกเราใจเกินร้อยนะครับนะในการไล่คนชั่วเปิดเปิงเปิดโปงคนชั่วนี่มันเป็นหน้าที่ของพวกเราครับพ่อแม่พี่น้องครับ